ตอนที่สิบ คนอกหัก ถ้าหากไม่รัก จะโกรธมากขนาดนี้ทำไม มาริสาคิดวกวนอยู่เพียงลำพัง บนเนินดินกว้างๆที่สูงพอให้เห็นทิวทัศน์อันงดงามของภูเขาสลับซับซ้อน ไม่ไกลจากบ้านพักคนงาน ที่นี่มีคนมาผูกชิงช้าไว้ และไม่ได้หวงเก็บไว้นั่งเพียงคนเดียว มาริสาจึงมักจะมานั่งเล่นตรงนี้ ยามเมื่อมีเวลาว่างมากพอ ซึ่งเธอก็ไม่ค่อยมีเวลามากนัก เนื่องจากกลางวันทำงาน และกลางคืนยังต้องคอยรับใช้เจ้านาย ที่มักจะหางานให้เธอทำอยู่ตลอด ช่วงนี้ลูกค้าเยอะมาก กำไรดีกว่าเดือนก่อน อีกไม่นานพ่อจะไปรับตัวลูกกลับมาบ้าน อดทนหน่อยนะ ลูกสาวพ่อ ข้อความที่ได้รับจากพ่อวันนี้ทำให้มาริสาจำได้ว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่ในฐานะอะไร เธอเป็นลูกหนี้ของเขา มาริสาไม่คิดว่าบิดาจะหาเงินสิบล้านมาคืนได้ในระยะเวลาอันสั้น ยิ่งหลายเดือนผ่านไปจนครบปี เธอก็ยิ่งแน่ใจว่าการทำงานขัดดอกอาจกินเวลาอีกหลายปี และการได้เป็นภรรยาของทิพย์น่าจะช่วยปลดหนี้ได้ไวกว่า นั่นทำให้เธอพยายามเสนอตัวเองไปเป็นภรรยาของเขา จนไม่รู้ตัวเลยว่าที่ทำไปทั้งหมดนั้นไม่ได้ต้องการปลดหนี้ แต่เป็นเพราะเธอตกหลุมรักเจ้าหนี้ไปแล้วต่างหาก พยายามมาตลอดหนึ่งปีที่เพื่อจะรู้ว่าเขาฝังใจในรักครั้งเก่าไม่ลืมเลือน กรอบ เสียงย่ำฝีเท้าลงบนใบไม้แห้งทำให้มาริสาหันไปมอง ภาพที่เห็นคือหญิงสาวเจ้าของร่างบอบบางคนที่รบกวนจิตใจเธอตลอดทั้งวันมานี้ สวัสดีค่ะ นุชวรากล่าวขึ้นก่อน มาริสายอมรับว่าทำหน้าไม่ถูกกระนั้นเธอก็ตั้งสติแล้วตอบกลับไป ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนุชวรา คุณรู้จักฉันหรือคะ คำถามนั้นทำให้มาริสานิ่งไป อันที่จริงคำถามก็ไม่ได้ตอบยากตรงไหน แต่เพราะเป็นคนรักเก่าของทิพย์ เพียงแค่เผชิญหน้ากันก็ทำให้รู้สึกลำบากแล้ว ค่ะ ฉันรู้ แต่ฉันไม่รู้จักคุณเลย ฉันชื่อมะลิค่ะ เป็นเลขาของคุณทิพย์ จริงสินะคะ ฉันเห็นว่าคุณอยู่กับเขาที่ไร่แล้วก็โรงอาหาร มลิสาแน่ใจว่าตัวเองไม่ได้อคติ แต่เธอรู้สึกว่านุชวราใช้คำแปลกๆ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ นุชวรายิ้มกว้าง แต่ในตาไร้แววยินดี ฉันเพิ่งมาใหม่ อยากมีเพื่อนนะคะ มลิสายิ้มกลับไปบ้าง เธอไม่ใช่นางฟ้านางสวรรค์ที่จะเป็นเพื่อนกับอดีตคนรักของผู้ชายที่เธอหลงรัก ฟังดูซับซ้อน แต่พูดง่ายๆก็คือ เธอไม่เป็นเพื่อนกับศัตรูหัวใจเด็ดขาด ฉันไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร คุณนุชวราคงไม่ว่านะคะ แหม รู้สึกแย่จังเลยนะคะ ที่ถูกปฏิเสธแบบนี้ นุชวราเบือนหน้าหนีไปอีกทาง พลันหยาดน้ำตาก็หลั่งริน มาริสาเห็นภาพนั้นแล้วใจหายวาบ ดวงตากลมใสไหวระริก คุณร้องไห้ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจ ช่วงนี้แค่อ่อนไหวง่าย พอดีว่าหลายอย่างมันประดังประเดเข้ามา ก็เลย จากที่นุชวราเพียงแค่น้ำตาไหล คราวนี้เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น หญิงสาวซบหน้ากับฝ่ามือ ปล่อยโฮออกมาอย่างไม่อาย มลิสายืนมองอยู่แบบนั้น ทำอะไรไม่ถูก ใจหนึ่งอยากจะเดินหนีไปจากตรงนี้ ทำเป็นไม่รับรู้อะไร ทว่าอีกด้านของจิตใจนั้นอ่อนไหว เกินกว่าจะกล้าทำเป็นมือ คุณอย่าร้องไห้ไปเลยนะคะ ถึงฉันจะเป็นเพื่อนกับคุณไม่ได้ แต่ว่าคุณมีอะไรให้ฉันช่วยเหลือ ก็บอกได้ตลอด คนที่นี่อยู่กันแบบพี่น้อง พนักงานมาใหม่ ก็จะรู้สึกแปลกที่แปลกทางแบบนี้ล่ะค่ะ ฉันเข้าใจค่ะ นุชวราบอกด้วยใบหน้าที่ยังเลอะคราบน้ำตา ความจริงฉันก็มีเรื่องอยากให้คุณช่วย มาริสาได้แต่กระพริบตาปริบๆ รู้สึกเกลียดตัวเองที่ไม่เดินหนีไปตั้งแต่แรก เรื่องอะไรเหรอคะ ฉันกับทิพย์เราเคยรู้จักกันมาก่อน แต่ว่ามีเรื่องเข้าใจผิดทำให้เขาโกรธจนไม่อยากมองหน้าฉันมาจนถึงทุกวันนี้ คุณช่วยบอกเขาหน่อยได้ไหมคะ ว่าฉันขอโทษ เรื่องแบบนี้คุณน่าจะหาโอกาสบอกเองนะคะ ทิพย์เขาไม่ยอมฟังฉันเลย ก็เพราะว่าเขาโกรธ คุณลองใช้ความพยายามให้มากกว่านี้สิคะ บ้าจริง เธอไปแนะนำหล่อนแบบนั้นทำไม เธอต้องทำให้สองคนนั้นแยกกันสิถึงจะถูก แต่ทำอย่างไรเล่า ตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกเลย สมองอันชาญฉลาดของคนที่เป็นถึงตัวแทนแข่งขันวิชาการเกือบทุกวิชาถึงกับตื้อไปเลย คุณคิดว่างั้นเหรอคะ ไม่รู้สิคะ ฉันก็ไม่แน่ใจว่าจะแนะนำแบบไหน ฉันไม่รู้ว่าคุณกับเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร เรื่องที่ทะเลาะกันก็คือ อุ๊ย ตายจริง มลิสาทำหน้าตกใจ เธอจับกระเป๋ากางเกง โทรศัพท์ฉันหายค่ะ คุณเห็นโทรศัพท์ฉันบ้างไหมคะ นุชวรางุนงง หญิงสาวได้แต่ส่ายหน้า ไม่เห็นเลยค่ะ งั้นฉันขอตัวไปหาโทรศัพท์ก่อนนะคะ บ้าจริงๆเลย ถ้าหายไปฉันตายแน่ๆ นั่นมันเงินเดือนทั้งเดือนของฉันเลยนะคะ มาริสารีบเดินออกมา พร้อมกับทำการแสดงชุดใหญ่ ด้วยการเดินก้มหน้าก้มตาหาโทรศัพท์ พอพ้นจากตรงนั้นมาได้ หญิงสาวก็วิ่งขึ้นห้อง ปิดประตูเงียบทันที หลายวันมาแล้วที่ทิพย์ยังคงฉุนเฉียวอย่างต่อเนื่อง งานผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็โมโหได้ง่ายๆ แม้ยามที่งานปกติเรียบร้อยดี เขาก็ไม่ได้มีสีหน้าสบายใจแต่อย่างใด กลับดูเงียบขรึมจนน่ากลัว ส่วนมาริสาเธอได้แต่เงียบ พยายามไม่มีปากมีเสียง เพราะเดาอารมณ์เจ้านายไม่ถูก ทางนุชวราก็ทำงานของตัวเองไปตามปกติ ทิพย์ไม่ได้ไปที่ไร่ชาอีก แต่มาริสารู้ว่านุชวราอยู่ในสายตาของเขาเสมอ เพราะชายหนุ่มมักจะถามกับคนงานว่าเธอเป็นอย่างไรบ้าง มาริสารับรู้ว่าตัวเองเริ่มตัวเล็กลงไปทุกขณะในสายตาของทิพย์ ไม่ใช่สิ เรียกว่าไม่อยู่ในสายตาเลยถึงจะถูก เดินเมออยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็ตกเขาตายไปเสียหรอก มาริสาสะดุ้งตกใจ หันไปมองก็เห็นว่าเป็นปานพล นั่งจิบไวน์อยู่คนเดียวที่หน้าบ้านพักของเขา และกำลังมองมายังเธอ หญิงสาวตกใจเล็กน้อยที่เดินเหม่อลอยมาจนถึงบ้านของปานพลโดยไม่รู้ตัว ปานพลเป็นผู้จัดการไร่ที่ทิพย์ไว้วางใจ ยกให้เป็นมือขวา รวมถึงเป็นผู้ใหญ่ที่เขาเคารพนับถือ ว่ากันว่าชายสูงวัยเป็นคนบ้านเดียวกับทิพย์ติดตามกันมาที่เชียงราย ตั้งแต่มีเพียงที่ดินว่างเปล่า บุกเบิกพื้นแผ่นดินด้วยกัน จนเป็นอาณาจักรไร่ชาที่กว้างใหญ่ที่สุดในประเทศ น้าปาน ตกใจหมดเลย มลิสาบ่นงึมงำพลางลากเท้ามานั่งลงบนหมานั่งตรงข้ามกับชายสูงวัย จิตใจล่องลอยไปถึงไหนล่ะเหรอ ก็ลอยไปถึงดาวอังคารนะสิ ดาวอังคารหรือว่าบ้านนายกันแน่ มลิสาดึงมุมปากทำตาขุ่นใส่คนช่างแสะ ปานพลชอบบ่นเธอเป็นประจำที่ทำตัวไม่เรียบร้อยสมเป็นผู้หญิง น้าคงคิดว่าหนูแรดมากเลยสินะคะ ชายวัยห้าสิบห้าปีหัวเราะแต่สีหน้าบ่งบอกถึงความเครียดอย่างที่มลิสาจับสังเกตได้ในทันที ปานพลอยู่ที่นี่เพียงลำพังเหมือนหนุ่มโสด แต่ความจริงแล้วมีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดลำปางแต่เลิกกับแม่ของลูกกระนั้นลูกชายวัยสามสิบปีก็ยังไปมาหาสู่ตามปกติดูไม่มีปัญหาอะไร แต่การมานั่งดื่มคนเดียวแบบนี้ไม่ใช่เรื่องปกติสักเท่าไหร่ น้าปานเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมดูเครียดๆจัง นางหนูไอ้ที่น้าเคยบอกว่าเองแรดนะขอเปลี่ยนคำพูดหน่อยได้ไหมวะเขาเรียกว่าปากดีแทน เอานะเรื่องอะไรมาว่าหนู มาริสาหน้าเหวอไปเลยสงสัยจะเมาแล้วกระมัง ก็เองบอกอยากเป็นเมียนายมาปีหนึ่งแล้ว พูดอยู่ทุกวันจนชาวบ้านเขารู้กันทั่ว ชายสูงวัยมองหน้าหญิงสาวรุ่นลูก เคยได้เป็นบางยัง บ้า มาริสาหน้าแดงเถือกเพราะคำพูดของปานผลทำให้เธอคิดไปถึงภาพติดเรทระหว่างเธอกับทิพย์ที่โรงแรมม่ารูดครั้งนั้นเพราะรู้ว่าเป็นเมียในความหมายของปานพลนั้นไม่ได้หมายถึงการแต่งงานจดทะเบียนแต่หมายถึงเป็นเมียทางพฤตินัยแค่เกือบเกือบเธอตอบในใจ เฮ้อไม่ได้เรื่อง มาริสาทำหน้าเหวอทำตาโต ไม่ใช่ว่าหนูเก่งแต่ปากแต่น้าปานคิดว่านายไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยหรือไงไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่มีทางทำอะไรหนูหรอก นายก็เป็นนายส่วนเองคืนมัวชักช้าระวังหมาขาไปแดกก็แล้วกัน มาริสาตาโตขึ้นอีกมองปานพลอย่างไม่ไว้ใจนะ เพราะที่ผ่านมาชายวัยกลางคนคอยขัดขวางความปรารถนาของเธอมาตลอดไม่เคยเห็นด้วยเลยสักครั้งที่เธอบอกว่าอยากเป็นเมียนายแต่มาหนนี้กลับพูดเหมือนอยากจะยุเธอให้ทำในสิ่งที่เคยห้ามเสียอย่างนั้น น้าเมามากสิเนี่ยพูดเหมือนอยากให้หนูเป็นเมียนายจริงๆ พูดจริงสิวะเอ็งเหมาะที่สุดที่จะเป็นแม่เลี้ยงของไรอุดมทรัพย์อนันต์หน้าตาเอ็งก็สวยการศึกษาก็ดีชาติกำเนิดดีงามทุกอย่างแม้ภายนอกจะดูเห็นแก่เงินไปนิดแต่ว่าภายในจิตใจของเอ็งงดงามอย่างที่ไม่มีใครเทียบได้เลย เอ็งเป็นคนดีนางหนู แหมนะสรรพคุณแม่เลี้ยงไร่อุดมทรัพย์อนันต์หรือนางงามจักรวาลกันแน่เนี่ย ปานพลทำเสียงจึกจักในลำคอหงุดหงิดที่มาริสาเอาแต่พูดเล่น ข้าพูดจริงนะโว้ยอยากจะเป็นเมียนายก็รีบทำอะไรสักอย่างสิวะ ใช่ว่าหนูอยากเป็นเมียเขาแล้วจะเป็นได้เลยเสียที่ไหนล่ะนายของน้าเขาพูดแล้วพูดอีกว่าไม่เอา แถมยังดูอะไรอาวรณ์คนรักเก่าเสียขนาดนั้นประโยคหลังเธอต่อเองในใจ ปานพลขยับตัวโน้มลงแล้วบอกด้วยเสียงอันเบาราวกับกลัวว่าใครจะมาได้ยินทว่าจริงจังเป็นอย่างมาก ถ้าเอ็งอยากเป็นเมียนายทิพย์จริงๆข้าจะช่วย หนูไม่อยากเป็นแล้ว เอาไม่ได้สิวะต้องอยาก งั้นนางก็บอกหนูมาตามตรงว่าอะไรทำให้คนที่ไม่เคยเห็นด้วยกับการที่หนูอยากเป็นเมียนายกลับเปลี่ยนใจได้อย่าบอกว่าเป็นเพราะหนูดีทุกอย่างเพราะว่ามันไม่น่าเชื่อ ปานพลยืดตัวออกมาทำตาขวาง อยากรู้นู่นรู้นี่เรื่องมากจริงโว้ย ไม่อยากรู้ก็ได้งั้นหนูกลับก่อนละมลิสาลุกจากเก้าอี้ทันที ใจเย็นสิวะ มีอะไรก็พูดมา มลิสาเลิกคิ้วให้ชายสูงวัย คนฉลาดอย่างเอ็งน่าจะเดาได้ไม่ยาก ปานพลสบตาสาวรุ่นลูกผู้หญิงที่ทิ้งนายไปตอนนายลำบากอยู่ๆจะกลับมาเสวยสุขตอนที่เขามีทุกอย่างแล้วเป็นแบบนั้นข้าขอกัดลิ้นตัวเองตายไปเลยเสียดีกว่าจะต้องทนเห็นผู้หญิงคนนั้นเข้าพิธีวิวาห์กับนายของข้า คราวนี้ดวงตาที่กลมโตอยู่แล้วยิ่งเบิกกว้างมากไปใหญ่เหมือนกับว่าลูกตาจะถลนออกมา น้าจะใช้หนูเป็นเครื่องมือเหรอ ไม่ใช่เพียงแต่ว่าข้ามาคิดดูแล้วเอ็งเหมาะสมกับนายทิพย์มากกว่าผู้หญิงคนไหนที่ข้าเคยพบเจอมา แม้มาริสาจะหลงตัวเองสักเพียงใดแต่เธอก็ไม่อยากเชื่อคำพูดของปานพลอยู่ดี เพราะหากเป็นเช่นนั้นเหตุใดจึงไม่คิดเช่นนั้นตั้งแต่แรก ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่เอ็งเป็นคนเดียวที่ทำให้นายยิ้มได้ข้าคิดว่าหากนายได้เอ็งเป็นเมียนายจะต้องมีความสุขมากแน่ๆว่ะนางหนู คำพูดของปานพลทำให้มาริสานอนไม่หลับทั้งคืนแต่ต้องตื่นเช้ามาทำอาหารให้ทิพย์ การนอนน้อยทำให้สมองเธอช้าไปหลายวินาทีกระนั้นเธอก็ใช้สมองช้าๆนั้นคิดถึงแต่คำพูดของปานพล ไปคิดดูดีๆ เธอคิดถึงหน้าพ่อหากรู้ว่าลูกสาววางแผนจับผู้ชายท่านคงช้ำใจและอับอายจนต้องเดินเอาปี๊บคลุมหัว หรือไม่แน่ว่าพ่ออาจจะเฉยๆเพราะท่านเองก็เป็นคนยกเธอใส่พานให้ทิพย์ตั้งแต่แรกนี่นา อีกอย่างผู้ชายที่เธอหวังจับคือทิพย์ไม่เห็นว่าจะเสียหายตรงไหนนี่นาเธอชอบเขาจริงๆการชอบใครสักคนแล้วพยายามทำทุกอย่างให้ได้เขามามันเป็นเรื่องผิดมากเลยหรืออย่างไร มะลิคะ มลิสาหันมามองคนเรียกเห็นว่าทิพย์ซึ่งสวมชุดพร้อมทำงานยืนมองมา เมื่ออะไรอยู่กาน้ำเดือดแล้ว มลิสากระพริบตาเรียกสติกลับมาก่อนรีบปิดเตาแล้วไม่ทันระวังยื่นมือไปจับฝากาที่ร้อนจัดทำเอาเธอสะบัดมือสะดุ้งตัวโยน อุ๊ยเป็นอะไรหรือเปล่า ทิพย์สาวเท้ามาถึงมลิสาอย่างรวดเร็วคว้ามือเธอมาดูด้วยความเป็นห่วง แดงเลยทำไมไม่ระวังมลิสาใจเต้นโครมครามความเจ็บปวดจางหายไปเมื่อความหวั่นไหวเข้ามาแทนที่ หลายวันมานี้เธอกับทิพย์ไม่ค่อยได้คุยกันอย่างปกตินักเพราะเขาฉุนเฉียวบ่อยจนใครก็เข้าหน้าไม่ติดพอได้ใกล้ชิดเขาในวันนี้ได้เห็นทิพย์คนเดิมที่เธอเคยรู้จักกลับมาความรู้สึกที่เธอมีต่อเขาก็กลับมาชัดเจนอีกครั้งชัดเจนมากกว่าเดิม ทิพย์ดึงร่างบางไปที่อ่างล้างจานแล้วเปิดน้ำไหลผ่านรอยแดงที่ฝ่ามือ เวลาโดนของร้อนหรือโดนน้ำร้อนลวกให้รีบใช้น้ำอุณหภูมิห้องล้างอาการปวดแสบปวดร้อนจะได้ทุเลาลง แต่แผลแค่รอยแดงแบบนี้ไม่กี่วันก็หายที่หลังระวังด้วยนะรู้ไหม มาริสายิ้มกว้างทั้งปากทั้งตารู้สึกเหมือนกำลังได้รับการดูแลจากคนรักอย่างไรอย่างนั้น ยิ้มอะไร ก็นายทำแบบนี้มันน่ารัก หนูก็เลยยิ้ม ทิพหัวเราะแบบฝืนๆ ปล่อยมือหญิงสาวแล้วเคาะศีรษะเธอเบาๆ ให้มันน้อยๆหน่อย นี่นายกำลังยิ้มอยู่ใช่ไหมมลิสาปิดก๊อกน้ำแล้วเดินตามเจ้าของร่างสูงไปที่โต๊ะรับประทานอาหาร ทิพเลิกคิ้วให้คนถาม มันแปลกมากหรือไง ก็หลายวันมานี้เห็นนายทำหน้าบูดตลอดเลย วันนี้เห็นนายยิ้มได้แล้ว ก็เลยดีใจ ฉันยิ้มเยาะดูไม่ออกเหรอเยาะมุกจีบผู้ชายของเธอน่ะ ที่หนูพูดว่านายน่ารักอะเหรอ ใช่ มันไม่ได้เรื่อง มาริสาทำปากยื่นพลางเลื่อนเก้าอี้แล้วหย่อนตัวนั่งลงบ้าง คนอุตส่าห์ชม เอาเวลานี้ไปตั้งใจทำงานดีกว่า นี่รู้อะไรไหม ฉันจำได้นะว่ากินไข่เจียวหมูสับเป็นมื้อเช้ามาสามวันแล้ว เธอแอบหักค่าอาหารเช้าเข้ากระเป๋าตัวเองหรือเปล่า มองกันในแง่ดีบ้างก็ได้นะคะ ก็เห็นนายกินสองวันแรกไม่บ่นอะไรเลย ก็คิดว่าชอบนี่คะ พรุ่งนี้ขอเป็นอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ก็แล้วกันนะ ถึงจะถูกบ่นเรื่องอาหาร แต่ก็รู้สึกดีขึ้นมาก เพราะวันนี้ที่พูดกับเธอได้หลายประโยค จากที่ไม่พูดเลยมาหลายวัน เป็นสัญญาณที่ดีว่าเขาจะกลับมาเป็นปกติได้ในอีกไม่นาน และหวังอีกด้วยว่าผู้หญิงคนนั้นจะไม่มีอิทธิพลต่อทิพย์อีกต่อไปแล้ว แต่ว่าอร่อยให้อภัยก็แล้วกัน ทิพย์ตักข้าวไข่เจียวกินคำแรกก็ชม อาหารรสชาติดีตามปกติของไข่เจียว แต่เขาก็ไม่อยากให้มลิสาเสียใจที่ถูกบ่นเรื่องอาหารจำเจ จึงแกล้งชมไปแบบนั้น คนบ้ายอยิ่งยิ้มกว้าง เห็นไหมล่ะคะ ถึงจะเป็นแค่ไข่เจียวหมูสับก็ไม่ใช่ว่าจะทำอร่อยกันทุกคนนะคะ ต้องมีพรสวรรค์ด้วย ทิพย์ยิ้มบาง อดขันไม่ได้ มาริสาก็คือมาริสา เธอถ่อมตัวไม่เป็นอยู่แล้ว มือหายเจ็บแล้วใช่ไหม เขายังวกกลับมาห่วง มาริสายิ้มพลางชูให้เขาดู มือของแม่บ้านแม่เรือน ต้องเจออะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ แค่นี้จิ๊บจิ๊บ แต่ฉันไม่อยากให้แม่บ้านของฉันจะต้องเจ็บตัวบ่อยๆ คราวหน้าเวลาเข้าครัว อย่ามือแบบนี้อีกรู้ไหม ทิพย์ดูอีกครั้ง ซ้ำยังทำแววตาจริงจังตอกย้ำด้วยว่าเขาเป็นห่วงเธอจริงๆ มาริสามองคนที่นั่งกินข้าวด้วยความอุ่นวาบไปทั้งหัวใจ เธอมองใบหน้าหล่อเหลานั้น แล้วบอกกับตัวเอง หนูยินดีจะเป็นแม่บ้านของนายไปจนวันตาย มาริสามองนิ้วมือตัวเองที่ยังมีรอยแดงจางๆด้วยรอยยิ้ม น่าแปลกที่เธอเพิ่งมาเรียนรู้ การตกหลุมรักใครสักคน จนเมื่ออายุกำลังจะเลยวัยรุ่นตอนปลายไปแล้ว ยังเจ็บอยู่เหรอ ทิพย์ถามขึ้นเมื่อเห็นว่ามาริสายังเอาแต่มองรอยแดงที่นิ้วของตัวเอง วันนี้เขาออกตรวจงานในไร่ ช่วงที่เก็บใบชาเสร็จ จะต้องตัดยอดให้เท่ากันหมดและเร่งใส่ปุ๋ย อีก สี่สิบห้า วันจะแตกยอดอ่อนอีกครั้ง พร้อมสำหรับเก็บผลผลิตต่อ ไร่ชาอุดมทรัพย์อนันต์มีพื้นที่ปลูกชากว่าพันไร่ สร้างขึ้นด้วยมือเพียงสองมือ จากคนที่ไม่มีต้นทุนชีวิตอะไรเลย นั่นบ่งบอกได้ว่าที่ผ่านมา เขามุ่งมั่นและทุ่มเทมากเพียงใด ไม่เจ็บเท่าไหร่แล้วค่ะ มาริสาบอกด้วยรอยยิ้ม วันนี้เธออารมณ์ดีมากเป็นพิเศษ เธอคิดว่าเจ็บบ่อยๆก็ยังได้ เพราะมันทำให้รู้ว่าทิพย์ห่วงใยเธอมากเพียงใด ความห่วงใยของเขาทำให้เธอมีความหวังขึ้นมา นายครับนาย เสียงตะโกนโหวกเวกดังมาแต่ไกล เรียกความสนใจของทิพย์จากนิ้วมือที่มีรอยแดงของมาริสาในทันที มาริสาเองก็ชะเง้อมองตามเสียงนั้น เห็นว่ายอดวิ่งหน้าตั้งมาแต่ไกล ว่าไงยอด คนงานเป็นลมครับนาย งั้นเหรอใครกัน ทิพย์ตระหนกไม่แพ้กันเขาไม่รอฟังว่าคนงานที่เป็นลมคือใครแต่หันไปสั่งคนงานชายที่อยู่ไกลๆให้ไปเตรียมรถ เอารถออกเลยเผื่อเป็นอะไรมากจะต้องไปโรงพยาบาล คนงานใหม่ครับนายที่ชื่อนุชเมื่อกี้อยู่ๆเธอก็ล้มลงไปเลย ยอดรายงานต่อพอรู้ว่าเป็นนุชวราทิพย์ก็ได้วิ่งไปยังจุดที่ยอดชี้ให้ดูทันที ท่าทางตระหนกของเขาทำให้มลิสายืนขาแข็งตาค้างอยู่อย่างนั้นเห็นว่าคนที่อุ้มนุชวราออกมาจากทางแคบๆระหว่างต้นชานับหมื่นต้นคือทิพย์ มลิสาก็รับรู้ความจริงในตอนนั้นเองว่าความห่วงใยของเขาไม่ได้มีให้เพียงเธอแค่คนเดียวและมันก็อาจไม่มีอะไรพิเศษเลยสักนิดเดียว